เพราะว่าขันธ์ห้ามันเป็นอนัตตาแล้วตัวตนมันอยู่ตรงไหนเอาแล้วกรรมที่ทำอ่ะแล้วมันจะมาถูกต้องเราจะเป็นผู้รับกรรมได้ยังไงเราไม่มีตัวตนอ่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่คุณหญิงถามด้วยและตรงกับที่คุณบุญช่วยพูดถึงด้วยนะมันเป็นพระสูตรที่ พระองค์ตอบคำถามเกี่ยวกับอนัตตาและก็กรรมเพื่อขจัดความสงสัยของผู้ที่ปฏิบัติธรรมต้นตอของความสงสัย คือพระพุทธองค์รู้ภาวะจิตใจของภิกษุทั้งหลาย ว่าภิกษุเนี่ยมีความเข้าใจผิดเรื่องความเป็นตัวตนเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่มีความเป็นตัวตนมันเป็นเรื่องของปฏิจจสมุปบาทในคำถามมีภิกษุรูปหนึ่งเกิดความสงสัยขึ้นในใจว่าเมื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าระบุว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็คือขันธ์ห้าเนี่ยที่เป็นองค์ประกอบของชีวิตเป็นอนัตตาเออขันธ์ห้าเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงบังคับบัญชาไม่ได้ไม่เที่ยงเอาแล้วกรรมการกระทำน่ะที่กระทำโดยสิ่งที่เป็นอนัตตาขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนมันเป็นอนัตตาเอาแล้วกรรมที่กระทำด้วยความเป็นอนัตตามันจะไปถูกต้องหรือส่งผลอัตตาตัวตนมันส่งผลยังไงอ่ะเอองงไหมขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตน
ใช่แล้วคนที่ทำกรรม
เออเป็นอนัตตา เอาแล้วคนที่ไปทำกรรมอ่ะกรรมไปอยู่ตรงไหนล่ะเพราะว่าขันธ์ห้าเป็นอนัตตาแล้วกรรมไปอยู่ตรงไหนอ่ะแล้วมันไปถูกต้องตัวตนยังไงตัวตนมาจากไหนเพราะว่าขันธ์ห้ามันเป็นอนัตตาแล้วตัวตนมันอยู่ตรงไหนเอาแล้วกรรมที่ทำอ่ะแล้วมันจะมาถูกต้องเราจะเป็นผู้รับกรรมได้ยังไงเราไม่มีตัวตนอ่ะอ่ะเนี่ยเคลียร์ตรงนี้ก่อน
คนที่ทำกรรมใช่ไหมอาจารย์
สาธุค่ะอาจารย์โอ้โหก็คืออยากอยากฟังมากเลยค่ะอาจารย์
เราต้องทำความเข้าใจเบื้องต้นก่อนคำถามที่ภิกษุมีความสงสัยก็คือมันสะท้อนถึงการยึดติดในแนวคิดเรื่องอัตตาเรื่องตัวตนเนี่ยเป็นแนวคิดกระแสหลักในศาสนาอื่นๆพุทธศาสนาสอนว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เป็นหลักในการธรรมะที่อาศัยกันและกันบังเกิดขึ้นก่อนที่พระเจ้าอุบัติขึ้นเนี่ยคนมีความเชื่อในอัตตาในเรื่องของกรรมที่รับผลตรงนี้ก็เลยเชื่ออย่างนี้พอมาปฏิบัติก็เลยคิดว่ามีผู้รับกรรมเพราะยังไม่เกิดวิชามันเป็นความเชื่อเดิมของพวกเราที่มันเชื่อผิดมาตั้งแต่แรกเพราะนั้นเมื่อปฏิบัติแล้วก็ยังมีความเชื่ออยู่อันนี้ยังไม่ได้เข้ามาในธรรมวินัยนี้จนกว่าเป็นโสดาบัน จึงจะคลายความเชื่อเนี้ยว่าขันธ์ห้าเนี่ยที่เป็นตัวตนและมีผู้รับกรรมเนี่ยมันถึงจะถูกวางลงไปได้ ต้องเป็นก้าวไปสู่โสดาบันขั้นแรก
กัลยาณปุถุชน
เริ่มเข้าใจแล้วเห็นขณะหนึ่งขณะหนึ่งเหมือนสายฟ้าแลบอ่ะฉะนั้นเมื่อมีความเชื่อแบบเนี้ยอยู่ตั้งแต่พื้นฐานมาแล้วเงี้ยเมื่อพระเจ้าสอนว่าทุกสิ่งเป็นอนัตตาขันธ์ห้าเป็นอนัตตาภิกษุก็เลยสับสนถ้าไม่มีตัวตนที่เป็นผู้ทำและผู้รับแล้วการกระทำกรรมมันจะส่งผลถึงใครใครเป็นผู้รับกรรมล่ะใช่ไหมคนถามเรื่องนี้เยอะแต่มันเป็นธรรมะที่ละเอียดต้องทำความเข้าใจพระเจ้าทรงทราบก็เลยทรงตักเตือนภิกษุที่ตกอยู่ในอำนาจของอวิชชา มีใจถูกตัณหาครอบงำคือมีความเข้าใจผิดตั้งแต่แรกเพราะนั้นเมื่อฟังแล้วไม่เข้าใจตั้งแต่แรกก็เลยตั้งคำถามนี้ขึ้นมาคือพอคนไม่เข้าใจมันก็จะยึดว่ามีผู้ที่เข้าใจในธรรมเรียกว่าคิดล้ำหน้าพระธรรมคำสั่งสอนที่ได้ฟังอยู่จินตนาการไปอ่ะเข้าใจไหมโดยที่ไม่ตามดูตามรู้ตามเห็น
ก็ คิดคิดคิดไปเองล่วงหน้าว่ามันจะ
ใช่โดยไม่ได้พิจารณาตามความเป็นจริงที่พระองค์ทรงสั่งสอนเอาไว้ก่อนหน้านี้ลักษณะแบบนี้บุคคลนั้นยังยึดติดอยู่ว่าต้องมีอัตตาคือยังมีตัวตนต้องคอยรับกรรมอยู่เพราะนั้นการตอบคำถามพระองค์จะหยิบในเรื่องของไตรลักษณ์ขึ้นมาไม่ตอบคำถามว่าใครเป็นผู้รับกรรมแต่ทรงแนะนำให้ภิกษุนั้นพิจารณาขันธ์ห้าตามหลักไตรลักษณ์ก็คือลักษณะสามประการของสิ่งทั้งปวงคำถามที่หนึ่งพระพุทธองค์ถามว่ารูปเนี่ยเที่ยงหรือไม่เที่ยงเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณขันธ์ห้าเนี่ยเที่ยงหรือไม่เที่ยง ภิกษุทั้งหลายก็บอกว่าไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะคือยอมรับว่าขันธ์ห้าเนี่ยมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปไม่คงที่คำถามที่สองพระพุทธองค์ก็ตรัสว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าภิกษุทั้งหลายก็เป็นทุกข์พระเจ้าค่ะยอมรับว่าสิ่งที่ไม่เที่ยงย่อมมีการเปลี่ยนแปลงและพังทลายซึ่งเป็นทุกข์คำถามที่สามพระพุทธเจ้าก็ถามอีกว่าสิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือหนอ ที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราภิกษุก็เลยตอบว่าไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าค่ะคือยอมรับว่าสิ่งที่ไม่เที่ยงและเป็นทุกข์เนี่ยไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นบทสรุปก็คือการที่สิ่งทั้งปวงคือขันธ์ห้านั้นอ่ะมันไม่เที่ยงอนิจจังเป็นทุกข์ทุกขัง ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงอนัตตา จึงไม่ควรยึดว่านั่นเป็นอัตตาตัวตนที่จะคอยรับผลกรรมเมื่ออริยสาวกได้สดับแล้วได้เห็นตามเป็นจริงเช่นนี้ขันธ์ห้าเป็นไตรลักษณ์คือเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นไตรลักษณ์ก็จะย่อมเบื่อหน่ายคือนิพพิทาในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด ละความเพลินราคะนันทิ เมื่อคลายกำหนัดแล้วจิตย่อมหลุดพ้น จากความยึดมั่นถือมั่นจากตัณหาอุปทานเมื่อหลุดพ้นย่อมมีญาณรู้ว่าหลุดพ้น ใจความสำคัญปัญหาที่มันเกิดมันเกิดจากการพยายามนำเรื่องอนัตตา ความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนไปปะทะกับแนวคิดเรื่องอัตตาตัวตนที่แท้จริงซึ่งมันเป็นคนละเรื่องมันเป็นความเข้าใจผิดตั้งแต่แรก และพอมาศึกษาในคำสอนของพระเจ้าก็คิดว่าตัวเองเป็นผู้รักษาศีลตัวเองเป็นผู้ทำสมาธิตัวเองเป็นผู้หลุดพ้น อันเนี้ยมันเป็นความเข้าใจผิดตั้งแต่แรกเพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงตอบนำไตรลักษณ์มาชี้ให้เห็นว่าขันธ์ห้าเนี่ยมันไม่ได้มีคุณสมบัติของอัตตาตัวตนเลยเพราะว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตามันบังคับบัญชาไม่ได้เลย ดังนั้นจึงไม่ควรยึดถือว่ามีอัตตา ที่เป็นแก่นแท้คอยรับผลของกรรม คือผลของกรรมไม่ได้ถูกรับโดยอัตตาที่แท้จริง แต่กรรมนั้นมันส่งผลในกระบวนการเกิดดับของขันธ์ห้าที่เป็นอนัตตาอย่างต่อเนื่อง คือมันเกิดดับเกิดดับ มันเป็นธรรมสันตติ มันเป็นความสืบต่อแห่งธรรม หรือวิบากวัฏเรียกว่าวัฏฏะแห่งผลของกรรม โดยที่มีวิญญาณก็คือกระแสจิตที่ต่อเนื่องเป็นปัจจัยเชื่อมโยงกัน เพราะนั้นเมื่อทำกรรมดีสภาวะของขันธ์ห้าที่เกิดขึ้นต่อเนื่องก็เป็นไปในทางที่ดีมีความสุข ซึ่งมันเป็นเหตุและผลต่อกัน เมื่อทำกรรมชั่ว สภาวะของขันธ์ห้าก็เป็นไปในทางที่ไม่ดีก็เป็นความทุกข์ ตัวตนที่เป็นผู้รับจึงเป็นเพียงการสืบต่อของกระแสธรรมที่เกิดดับ หาใช่ตัวตนที่แท้จริงไม่ ซึ่งพระสูตรนี้ทรงชี้ให้เห็นชัดว่าการเห็นความจริงของไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าเนี่ย เป็นทางนำไปสู่การละความยึดมั่นถือมั่นบรรลุธรรมในที่สุด โดยเฉพาะเรื่องอัตตาตัวตน ให้ทำความเข้าใจตั้งแต่แรก
เพราะแบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ผู้ที่ละวางขันธ์ห้าได้ถึงได้หลุดพ้นได้
คือมีความเข้าใจที่ถูกต้องตั้งแต่แรก ว่าขันธ์ห้าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ความเข้าใจนั่นแหละมันจะไม่มีความเข้าไปยึดตัณหาทิฏฐิจะอิงอาศัยไม่ได้ ไม่มีตัวตนก็เป็นเรื่องของกระแสธรรมเป็นปฏิจจสมุปบาทอ่ะ
เหตุปัจจัยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่